รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ สืบเนื่องจากเมื่อไม่นานมานี้ก็มีตัวเลขของคนไทยที่เป็นมะเร็งมาก ก็เลยทำให้คิดว่าในบ้านที่มีเด็กจะมีปัญหาเรื่องมะเร็งในเด็กหรือไม่ วันนี้รายการรักลูกถูกทางสัมภาษณ์แพทย์หญิงดารินทร์ ซอโสธิกุล จากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะ เราเขียนถามอาจารย์ว่าสถานการณ์ของโรคมะเร็งในเด็กเนี่ยเป็นอย่างไร
มะเร็งในเด็กเนี่ยนะคะอุบัติการเนี่ยเราก็พบได้บ่อยพอสมควรนะคะ ประมาณสักเคสใหม่นะคะประมาณ หนึ่งพัน รายต่อปีนะคะที่ประเทศไทยนะคะมะเร็ง ส่วนใหญ่แล้วที่เป็นในเด็กคือมะเร็งเม็ดเลือดขาวหรือเราเรียกว่าลิวคีเมียนะคะแต่โชคดีนะคะที่มะเร็งเม็ดเลือดขาวในเด็กเนี่ยเราสามารถรักษาให้หายขาดได้ถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทีนี้ปัญหาที่สำคัญเนี่ยในการที่เรารักษามะเร็งเด็กเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเนื่องจากพอคุณพ่อคุณแม่พอรู้ว่าลูกเป็นมะเร็งโอ้แบบทุกข์ละพอทุกข์ละแล้วเด็กเนี่ยคือเหมือนก็เหมือนคล้ายๆขาดที่พึ่งเสร็จแล้วเนี่ยพอมาถึงโรงพยาบาลก็ยังมาเจอต้องมีการที่จะทำให้เจ็บตัวโดยการที่จะเจาะเลือดนะคะหรือว่าเจาะไขกระดูกนะคะหรือว่าเอาเด็กเข้าไปในช่องอุโมงค์เล็กๆเพื่อทำ ซี ที สแกนต่างๆเหล่านี้เนี่ยเด็กก็ค่อนข้างกลัวนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีการเข้าใจแล้วก็ยอมรับนะคะในในตัวโรคแล้วก็ช่วยกันกับคุณหมอเนี่ยนะคะเพื่อให้เด็กเนี่ยสามารถก้าวผ่านหรือก้าวข้ามการรักษาไปได้เพราะว่าที่ประสบการณ์มาเนี่ย ยากๆเนี่ยอยู่จะอยู่ในช่วงแค่ประมาณสักเ, เดือนสองเดือนแรกถ้าเด็กก้าวข้ามไปได้เนี่ยโอ้ผลการรักษาจะดีมากและเด็กก็มีโอกาสที่จะหายขาดสูงอย่างที่ได้เรียนไปนะคะ
ถ้าเรานึกถึงว่ามะเร็งเป็นโรคที่ผู้ใหญ่เป็นกันมากวันนี้ก็ได้ทราบแล้วว่าเด็กก็เป็นเหมือนกัน แล้วส่วนใหญ่ก็คือว่าพ่อแม่ต้องดูแลเด็กค่อนข้างมาก มีขั้นตอนที่มีความเจ็บปวด มีขั้นตอนที่มีความไม่สบายกายไม่สบายใจอยู่มากมายทั้งเด็กและคุณพ่อคุณแม่และญาติในบ้านด้วย เราจะคุยกันต่อนะคะว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง ซึ่งทาง คุณหมอดารินได้ทำเพื่อให้ครอบครัวได้มีส่วนร่วมในการที่จะดูแลรักษาเด็กได้อย่างได้ผลมากขึ้น มีความเจ็บปวดน้อยลง มีความร่วมมือมากขึ้น พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง